เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muay Thai Go Inter เหมือนเช่นเคยนะครับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินได้คิวชิงแชมป์เฉพาะกาล เตรียมย้ำแค้นภาค 3 มารัตกิกอเลียนครับ ล่าสุดนะครับทางรายการ ONE Championship นะครับได้ประกาศคู่มวย 2 คู่ก็จะมีทั้งซุปเปอร์บอนและน้องโอนะครับ ในศึก ONE ลุมพินีครั้งที่ 58 ในวันที่ 5 เมษายนนี้นะครับโดยศึกนี้เนี่ยมีดีกรีเป็นศึกใหญ่แห่งปีอีกศึกหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับก็เชื่อได้เลยครับว่าคู่มวยที่ทยอยออกมาเนี่ยน่าจะน่าดูทุกคู่เลยครับที่มีข่าวรอ confirm ก็จะมีก้องธรณีเจอกับเจ้าเสือใหญ่นะครับอารมณ์เหมือนเป็นการแย่งชิงสัญญา ONE ใหญ่นะครับแล้วก็ยังมีคู่อื่นๆอีกมากมายครับ เอาละครับคลิปนี้ผมขอมาพูดถึงคู่ของซูเปอร์บอนก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะค่อยๆทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแชมป์ตัวจริงอย่างชิงกิสอาราซอฟนะครับแต่ในเมื่อทาง ONE เนี่ยประกาศให้มีการชิงแชมป์เข็มขัดเฉพาะกาลขึ้นอีกเส้นหนึ่งเนี่ยมันก็คือเป็นการการันตีตีตั๋วเลยครับว่าผู้ชนะเนี่ย ได้เจอชิงกิสอาราซอฟอย่างแน่นอน สำหรับซูเปอร์บอนและมารัตกิกอเลียนเนี่ยต่างก็แพ้ให้กับชิงกิสมาแล้วทั้งคู่นะครับแต่ทั้งคู่ก็ทำฟอร์มล่าสุดได้ดีอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยครับอย่างทางฝั่งของซูเปอร์บอนเนี่ยในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็ได้เตะก้านคอไทฟุนออสแคนเอาชนะน็อกไปในยกที่ 2 ส่วนมารัตกริกอเลียนก็ได้แทงเข่าพี่เมย์สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องไปที่กรุงโตเกียวศึกเดียวกับซูเปอร์เล็กทาเครุเอาชนะน็อกพี่เมย์สิทธิชัยไปได้ใน ยกที่ 3 ครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตมาเล่าเกี่ยวกับ story ที่มาของคู่นี้ให้แฟนๆได้ตื่นเต้นได้รับชมรับฟังก่อนที่จะเจอกันภาคที่ 3 แล้วกันนะครับสำหรับซูเปอร์บอนและมาลัดเนี่ยเคยชกกันมาแล้ว 2 ครั้งนะครับโดยครั้งแรกเนี่ยซูเปอร์บอนโดนมาลัดต่อยน็อกจอดยกแรกที่ประเทศจีนเมื่อปี 2561 ครับแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยก็ได้แยกย้ายกันไปชกตามเส้นทางของตัวเองนะครับจนได้มาพบกันในครั้งที่ 2 ในรายการของศึก ONE Championship นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพอซูเปอร์บอนได้เข้ามาที่ ONE มารัดก็ได้เข้ามาเหมือนกันนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยผลไม่เป็นอย่างเดิมครับกลายเป็นว่าทางฝั่งของซูเปอร์บอนเนี่ยในขณะนั้นที่ยังเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทอยู่สามารถใช้เทคนิคหลักเหลี่ยมไม่แลกถีบสกัดหมัดจุกจิกเอาชนะคะแนนมารัตกิโกเลียนไปได้แต่ท้ายที่สุดเนี่ยซูเปอร์บอนก็มาแพ้น็อกให้กับเจ้าชิงกิสอาราซอฟเสียแชมป์โลกไปในวันที่ 14 มกราคมปี 2566 ที่ผ่านมาทำเอาแฟนมวยชาวไทยช็อกกันไปตามๆกันครับ พอถึงคิวของมารัตกิโกเลียนเนี่ยได้ชิงแชมป์อย่างชิงกิสอาราซอฟบ้าง ก็พ่ายแพ้คะแนนไปในที่สุดแพ้ลูกว่องไวลูกฉาบฉวยของเจ้าชิงกิสอาราซอฟแต่ว่าก็มีช่วงปลายๆยกที่มารัตก็เหมือนจะมีลุ้นเหมือนกันเพราะว่าแกไม่ได้หมดนะครับแค่ช้าไปหน่อยทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็น ฟอร์มที่ทั้งคู่เนี่ยทำมาดีนะครับส่งผลให้เขาเนี่ยกลับมาเจอกันในภาคที่ 3สำหรับซูเปอร์บอนและมาลัดนะครับซึ่งบัลลังก์แชมป์ของจริงเนี่ยก็ดูเหมือนจะสั่นคลอนไม่น้อยครับหลังจากมีข่าวที่ชิงกิสอาราซอฟอยากออกจาก ONE ด้วยเหตุผลบางประการทำให้ทาง ONE เนี่ยจัดการชิงแชมป์เฉพาะกาลเกิดขึ้นก็เอาใจช่วยพี่บอลแล้วกันนะครับให้สามารถกลับมาทวงบัลลังก์ที่เคยเป็นของพี่ได้ในเร็ววันนี้ครับ